คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผนโปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาที กับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม 45 นาที กับทางช่อง LONG-PEN-YING ของผมอีกเช่นเคยนะครับ ครับและสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก ประจำวันที่ 5 มีนาคม 2565 ซึ่งผมเองก็จะนำบทวิเคราะห์นี้ให้ไว้ในกลุ่ม VIP อีกเช่นเคย ท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่ม VIP 45 นาที เพื่อรับทัศนฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก เอาไว้ลงทุนก่อนใคร ก็ลองแอดไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ที่ @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ หรือถ้าหากท่านใดไม่สะดวกที่จะเข้ากลุ่ม VIP 45 นาที ตอนนี้ทางกลุ่ม 45 นาทีของเราก็มีการให้ทัศนะในรูปแบบเว็บไซต์นะครับ ชื่อ www.overscore168.com ท่านใดสนใจอยากรับทัศนะในรูปแบบเว็บไซต์นะครับ ก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับที่ LINE @over168 ได้เลยนะครับ ครับและฟุตบอล VIP ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของเสือฮอตที่จะนำมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับ เป็นศึกฟุตบอลออสเตรีย D2 นะครับ เตะเวลา 2 ทุ่มครึ่งคู่ระหว่าง SKU Amstetten พบกับ FC Life มาเริ่มวิเคราะห์กันที่ฟอร์มของเจ้าบ้าน SKU Amstetten 5 นัดหลังสุดกันเลยนะครับ SKU Amstetten 5 นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ไป 3 มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 4 จาก 5 เกมคิดเป็น 80%จบสูงเต็ม 2.5 4 จาก 5 เกมคิดเป็น 80%และจบ 2 ประตูขึ้นไป 5 จาก 5 เกมคิดเป็น 100%นัดล่าสุดนะครับ SKU Amstetten แข่งฟุตบอลรายการออสเตรีย D2 แข่งไปเมื่อวันที่ 27 เดือน 2 2022 บุกไปเยือน SK โววาสเตยาก็บุกไปเสมอมาด้วยสกอร์ 1-1 ต่อไปครับไปดูผลงานของฝั่งทีมเยือนอย่าง FC ไลฟริง 5 นัดหลังสุดกันบ้างนะครับ FC ไลฟริง 5 นัดหลังสุด ชนะ 1 เสมอ 0 และแพ้ไป 4 มีสกอร์ครึ่งเวลาแรก 3 จาก 5 เกมคิดเป็น 60%จบสูงเต็ม 2.5 3 จาก 5 เกมคิดเป็น 60%และจบ 2 ประตูขึ้นไป 5 จาก 5 เกมคิดเป็น 100%โดยนัดล่าสุดนะครับ FC ไลฟริงเล่นฟุตบอลรายการออสเตรีย D2 แข่งเมื่อวันที่ 26 เดือน 2 2022 FC ไลฟลิงเล่นในบ้านนะครับ เปิดบ้านแพ้ให้กับออสเตรียลุสตินัวไปด้วยสกอร์2-5 ต่อไปไปดูผลงานโดยภาพรวม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันเลยนะครับ SKU อัมสเตนเทน 5 นัดหลังสุดชนะ 20% เสมอ 20% และแพ้ไป 60% FC ไลฟลิง 5 นัดหลังสุดชนะ 20% เสมอ 0% และหนักไปทางแพ้อยู่ที่ 80% ต้องบอกว่าทั้งคู่นั้นฟอร์มไม่ดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับ ก็หนักไปทางแพ้นะครับใน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีม ส่วนเรื่องของการยิงประตูและเสียประตู 5 นัดหลังสุด SKU อัมสเตล 5 นัดหลังสุดยิงได้ 9 ประตูเสีย 11 ประตูนะครับ โดยยิงได้เฉลี่ยนัดละ 1.8 ประตูต่อเกม เสียประตูเฉลี่ยนัดละ 2.2 ประตูต่อเกม ส่วน FC Rifling 5 นัดหลังสุด 5 นัดหลังสุดยิงได้ 5 ประตู เสียไป 12 ประตูนะครับ โดยยิงได้เฉลี่ยนัดละ 1.0 ประตูต่อเกม เกมรับเสียไป 2.4 ประตูต่อเกมนะครับ เมื่อตรง เช็คจากตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยมีเกมรับที่ค่อนข้างรั่วด้วยกันนะครับ ส่วนเกมรุกนั้นพอมียิงได้ด้วยกันทั้ง 2 ทีมนะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับ ผมจับมานะครับเรื่องเกมรับเลย ทั้งคู่มีเกมรับที่ค่อนข้างรั่วด้วยกันนะครับ ต่อไปครับไปดูในเรื่องของราคาแฮนดิแคปนะครับ ราคาเบียด365 เปิดมานะครับ ให้ทีมเยือน FC ไลฟลิงเนี่ยบุกต่ออยู่ที่ปปนะครับ จ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้านเนี่ยอยู่ที่ 1.03 และจ่ายน้ำให้ทีมเยือนอยู่ที่ 0.70 ส่วนราคาปัจจุบันนะครับ ไหลลงเหลือเพียงราคาเสมอเท่านั้น โดยจ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้านอยู่ที่ 0.85 และจ่ายน้ำให้กับทีมเยือนอยู่ที่ 0.95 ต่อไปครับไปดูในเรื่องของราคาพูกันบ้างนะครับ เบียร์365 เปิดออกมาบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ 3.30 ถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.60 และถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ 2.05 ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าราคาแฮนดิแคปปปในราคาเปิดของทีมเยือนที่บุกมาต่อนั้น กับราคาพู 2.05 ในราคาเปิด เป็นราคาพูที่อยู่ในหน้าบอลต่อปปที่จะสามารถชนะราคาไปได้ ส่วนราคาพูปัจจุบันนะครับบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ 2.55 ปรับลดลง ถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.60 จ่ายเท่าเดิม และถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ 2.63 ปรับเพิ่มขึ้น ก็ต้องบอกว่านะครับราคาพูตอนนี้นะครับให้ความสำคัญมาฝั่งเจ้าบ้านนะครับเป็นราคาสวิงเรียบร้อยเพราะจ่าย ของฝั่งเจ้าบ้านน้อยกว่า สอดคล้องกับราคาแฮนดิแคปนะครับกับราคา ปปที่ลดลงเหลือเพียงราคาเสมอแล้วจ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้านน้อยกว่า แสดงว่าเจ้าบ้านให้ เจ้านะครับให้ความสำคัญไปฝั่งเจ้าบ้านนะครับ คู่นี้นะครับนะราคาสวิงตามตำราหนังสือผู้เล่นคนที่ 12 บอกไว้ ราคาสวิงจะยิงประตูนะครับ ซึ่งเมื่อเช็คสถิติเมื่อสักครู่นะครับที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยมีเกมรับที่ค่อนข้างรั่วนะครับ แล้วก็ฟอร์มช่วงหลังไม่ค่อยดีนะซึ่งโอกาสจะเกิดประตู ได้ง่ายจากทั้งสองฝั่งนั้นก็ถือว่าเป็นไปได้สูงทีเดียวนะครับ คู่นี้ผมให้จบเสมอ 1-1 เป็นอย่างน้อย หรืออาจจะมีทีมใดทีมหนึ่งชนะ 2-1 นะครับ คู่นี้ไปลุ้นประตูจากทั้งสองฝั่งตามราคาสวิงกันครับ ก็สำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับ เปิดสูงเต็มเวลามาที่ 3 ลูก ปัจจุบันก็ยังอยู่ที่ 3 ลูกนะครับ โดยจ่ายน้ำฝั่งสูงอยู่ที่ 0.98 และจ่ายน้ำฝั่งต่ำอยู่ที่ 0.83 ก็รอราคาในการเข้าทำในครึ่งเวลาแรกนะครับที่ราคา 1 ลูก หรือ 0.75 หรือ 0.5 ลงมา ถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ตามย้ำครึ่งหลังในทันที ก่อนจากกันในวันนี้ก็ขอให้สมาชิกผู้ติดตามทุกท่านโชคดีเช่นเคย สวัสดีครับ